สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAIRUK Channel นะครับกับรายการขี้เหล้าเข้าครัว วันนี้เสนอเมนูน้ำเงี้ยวนะครับเป็นน้ำราดขนมจีนของทางภาคเหนือนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไปดูวัตถุดิบ อ่าเราจะมาตำพริกแกงก่อนนะครับก็พริกแกงก็มีพริกแห้ง กระเทียม อ่า โฟกัสไหมกล้องโฟกัสไหม แล้วก็กะปิแกงและสุดท้าย หอมแดงครับผม แต่สูตรจริงๆเขาต้องใส่ไอ้แหนบถั่วเน่านะไอ้ถั่วเน่าแผ่นนะ แต่ไม่เอาผมไม่ชอบเหม็นยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยใส่กะปิแทนนะครับบางคนก็ใส่เต้าเจี้ยวนะแล้วแต่สูตรแต่ผมใส่กะปิ อ่าไปตามพริกแกงกัน ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีพริกขั่วอีก เดี๋ยวคั่วพริกกินต่างหากอีก นะใส่ไปแล้ว โรยเกลือด้วย นิดนึง ต่อไปหอมแดง ตำ ตำแค่พอ <coughs> ตำพริกแกงแค่พออยาก ทำไมถึงไม่เอาละเอียดรู้ไหม ขี้เกียจ หยอกหยอกหยอก เอาแค่ หายใหม่ดิ แสบตา โอ้ พูดมันแสบตาจังวะเนี่ย สุดท้ายก็กะปิครับผมตำให้มันเข้ากัน ต่อไปโอ้ยแสบตา ผัด พริกแกง กับ หมูสับ ซี่โครงหมู ผัดให้หอมนะ เลยผัดเลย ผัดให้จามกันทั้งบ้าน ไป ใส่ลูกหมู ปีกไก่ อืม คราวนี้ก็ รอให้มันสุกด้วย นะรอก่อน ดอกงิ้วเนื่องจากมันสุกยาก ไป ใส่ลูกหมู ปีกไก่ อืม คราวนี้ก็ รอให้มันสุกด้วย นะรอก่อน ดอกงิ้วเนื่องจากมันสุกยาก พอน้ำเดือด เราก็จะใส่เลือดไก่นะครับ เดี๋ยวกระเด็นค่อยๆ ตามด้วยมะเขือเทศ เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกรอบแล้วเดี๋ยวปรุง โอเค พอเดือดแล้วสุกแล้วปรุงด้วยน้ำปลากับเกลือนะครับให้พอดี แต่เมื่อกี้ชิมแล้วเพราะว่าตอนตำพริก เราใส่เกลือไปแล้วนะครับชิมละขาดอีกนิดหน่อย ใส่น้ำปลานิดหน่อยพอ คนก่อนโอ้ดูดิ เครื่องแน่นๆ ชิมก่อนชิมก่อน โอเค พอดีแล้ว ปิดไฟใส่ชาม ลุย เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ เมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวอยู่นี่ดู โอเค รสชาติโอเคทำกินเองเอาที่ถูกปากตัวเองนะครับก็สูตรง่ายๆสไตล์ขี้เหล้าเข้าครัวนะครับ ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ